กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการปากตลาดกันแล้วครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมแหล่งเพาะพันธุ์ไม้อวยน้ำครับและไปดูวิธีการเพาะพันธุ์ต่างๆครับว่าเขาทำกันอย่างไรบ้างไปชมกันเลยครับ
ช่วงนี้ขอเอาใจคนที่รักต้นไม้หน่อยแล้วกันนะครับ ใครที่รักและก็ชื่นชอบในเรื่องของต้นไม้นะครับ ต้องบอกเลยว่าที่นี่คำถามมาปั๊บอะไรฮะ ตอบโจทย์แม่มุกนี้ไม่ค่อยขำนะครับ ที่นี่ตอบโจทย์คุณผู้ชมอย่างแน่นอนเลยครับ สามารถเข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้าและก็ช้อปปิ้งต้นไม้มงคลกันได้อีกด้วยนะครับ และด้วยความโดดเด่นของตลาดธนบุรีหรือว่าสนามหลวงสองแห่งนี้แหละครับ มีพื้นที่ให้บริการที่เรียกได้ว่าครบครันและก็สะดวกสบาย แก่ผู้ที่เข้ามาใช้บริการเป็นอย่างยิ่งเลยแหละครับ เดี๋ยวเราตามน้องพิมพ์ไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแห่งนี้กันหน่อยดีกว่าครับ
คุณผู้ชมคะตลาดธนบุรีหรือว่าสนามหลวงสองนั้นนะคะ มีต้นไม้แล้วก็ดอกไม้นานาพันธุ์ให้เลือกซื้อเลือกชมนะคะ อย่างเช่นร้านนี้นะคะ ก็มีต้นไม้มงคลต่างๆ มากมายเลยแหละค่ะ นอกจากต้นไม้มงคลแล้ว ร้านนี้ยังมีต้นไม้ชนิดไหนอีกบ้างเดี๋ยวเราตามไปชม แล้วก็ไปสอบถามกับเจ้าของร้านกันดูค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะพิมยืนอยู่ที่ร้านตุ่มไม้ไทยนะคะ ร้านนี้นะคะเขาจะมีการจัดดอกไม้นะคะ เพื่อให้เข้ากับช่วงหน้าเทศกาลด้วยล่ะค่ะ นอกจากจะมีการจัดดอกไม้สวยๆงามๆให้เข้ากับช่วงหน้าเทศกาลแล้วนะคะ ยังมีพืชพันธุ์ไม้ไหนอีกบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปถามคุณพี่กันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกับคุณพี่เจ้าของร้านกันเลย สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ชื่อตุ่มค่ะ ร้านตุ่มไม้ไทยนะคะ
ค่ะ พี่ตุ่มคะ เปิดขายร้านดอกไม้เนี่ยมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ มาพร้อม ๆ กับสนามหลวงที่เขาเปิดเลยค่ะ หลายปีแล้วค่ะ สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างที่พิมเห็นข้างหน้านะคะ จะมีการจัดดอกไม้แบบน่ารักๆในช่วงเทศกาล
ค่ะ ค่ะ
นอกจากมีการจัดแบบนั้นแล้วยังมีขายดอกไม้หรือว่าไม้พันธุ์ไหนอีกบ้างคะ
ก็จะ จะมีมากชนิดนะคะ ทั้งไม้เล็ก ไม้ใหญ่ ไม้มงคล
ค่ะ
แคนตัส
ค่ะ
เอ่อ ไม้แขวน มีทุกชนิด เป็นไม้ประดับอะค่ะ
ค่ะ แล้วคนส่วนใหญ่ที่มาซื้ออะค่ะ ชอบซื้อประเภทไหนไปแบบมากที่สุด
ที่ร้านจะขายได้ทุกชนิดเลย
ค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่ น่ะ เล็กถึงใหญ่ก็หลาย ทุกระดับ
ค่ะ
เพราะสามารถเอาไปตั้งในออฟฟิศ ในคอนโด ไม้เล็ก ๆ อะไรสวย ๆ แล้วไปให้เพื่อน ให้แฟน ให้ผู้ใหญ่ ให้แม่
ค่ะ
วันแม่ก็มีเทศกาลน่ะค่ะ
ค่ะ แล้วเวลาถ้าสมมุติเราอยู่คอนโดอย่างเงี้ย เขาจะซื้อแบบไม้พันธุ์ไหนไปอยู่
ค่ะ เรา เราจะแนะนำไม้ที่ตั้งอยู่ในห้องได้ ก็จะให้เขาบอกว่า
ค่ะ
สามสี่ วันเทน้ำครั้งหนึ่งถึงจะรอดนะคะ แต่ถ้าเขาจะเอาไม้ดอกไปไว้ในคอนโด อะไรงี้ เราไม่ให้เอาไป
ค่ะ ค่ะ พี่ขายราคาเท่าไรคะแต่ละชนิด
ราคาเริ่มต้นจากที่ ยี่สิบ บาท
อืมถูก
นะคะก็ก็ไม่แพงค่ะ
ค่ะ
จน จนถึงแบบอันไหนไม้ที่มันแปลกหน่อยหนึ่งก็จะแพงนิดหนึ่ง
ค่ะ อย่างเช่นที่แปลกๆมีแนะนำไหมคะ
ค่ะ
พิมอยาก
แปลก ๆ ก็จะพยายามหามาเรื่อย ๆ พวกสับปะรดสี แล้วก็พวกไม้พันธุ์ใหม่ ๆ ก็จะเอาเข้ามาป้อน ไม่งั้นลูกค้าจะเบื่อ เพราะลูกค้าเขาจะติดที่ร้านเยอะ
อืม ค่ะลูกค้าส่วนใหญ่มาช่วงเวลาไหนบ้างคะ
ค่ะ อืม ทุกเวลาเลยนะ
ค่ะ
วัน วันธรรมดา วันธรรมดาบางทีเขาเบื่อช่วงเสาร์อาทิตย์อะค่ะ เขาก็จ้องจะมา มา ส มาเลย เขา พอเขาทราบว่าเปิดอะค่ะ ก็มา
ค่ะ
แต่ถ้าพอเปิดร้านน่ะ ถ้า ถ้า ถ เวลาไหน ถ้าเปิดร้านปุ๊บมาปั๊บ
อืม มีลูกค้าต่างชาติบ้างไหมคะ
มีค่ะ มีจีน มีจีน แล้วก็ เอ่อ วาเลนไทน์ที่ผ่านมามีพม่าด้วยนะ
โอ้
มารับของไปขาย
เหรอคะ
จ้ะ
อืม ร้านพี่นี่ถือว่าเป็นร้านที่ผู้ลูกค้านิยมกันมากๆเลยนะคะ
ก็ ก็ ก็รักเขาอะค่ะ เพราะว่าเขาตั้งใจที่จะมาหาเรา ไม่ว่าจะอยู่ทางใต้ ต่างจังหวัด ทางเพชรบุรีอะไร เขามา มาเอาเราไปขาย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ละสายพันธุ์น่ะค่ะมีวิธีการดูแลอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ส่วนมากจะเน้น ๆ เอ่อ ที่ไม้อยู่ในออฟฟิศเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วการดูแลให้
ค่ะ
ถ้าลูกค้าเขาเอาไปก็จะให้บอกว่า สามสี่ วันเทน้ำ หนึ่ง แก้ว
ค่ะ
เท่านั้นเอง แล้วคุณไม่ต้องไปดูแล ทิ้ง ๆ ขว้าง ๆ ได้
ค่ะ
แต่ถ้ายาวมากคุณสามารถตัดปักชำได้
อืม
นะคะ
ค่ะ
ส่วนอะไรที่มันอยู่ไม้แดดเนี่ย ถ้าเขาจะไปไว้ร่มเราไม่ให้เขาเอาไป ถ้าไปเลี้ยงแดด
ค่ะ
ก็คือพวกกระบองเพชรอะไร ไว้ข้างนอกได้ ก็
ค่ะ
รดน้ำได้ทุกวัน
นอกจากมีบริการต้นไม้แล้วยังมีบริการอื่นๆให้กับลูกค้าไหมคะ อย่างเช่นเอ่อการให้คำปรึกษาหรือว่ามีการบริการส่งอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีนะคะ มีลูกค้าทางใต้อะค่ะ เขาสั่งมา สั่งของเพื่อเอาไปขายนะคะ
ค่ะ
เราก็จะส่งให้เขาไปทาง
ค่ะ
เอ่อ รถไฟ รถทัวร์
ค่ะ
แล้วแต่เขาจะชอบตรงไหน
ค่ะ
ก็เมื่อวันก่อนใจเดียวก็จะมีนักศึกษาทาง จังหวัดอะไรอะ สุพรรณ ด่านช้างค่ะ ก็มาสั่งไปแล้วก็ส่งไปทางไปรษณีย์
ค่ะ
ซึ่งเขาต้องการเอาไปขายที่โรงเรียน
อืม อื้อฮือ มีแบบนี้ด้วยนะคะ
ตรงนั้น แต่ก็จะเน้นแนะนำในการดูแลด้วย
ค่ะถือว่า
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไปตาย
อืม ถือว่าต้นไม้สวยงามนะคะ บริการนี่ก็ยังดีอีกด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ
ค่ะ
ขอให้พี่ตุ่มฝากร้านนะคะ แล้วก็เวลาเปิดปิด รวมถึงเบอร์โทรด้วยนะคะ บอกกับคุณผู้ชมนะคะ
ใช่ ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง นะคะ หกสองสามสาม หกแปดหก บริการทุกเวลานะคะ มาแล้วสบายใจค่ะ ร้านตุ่มไม้ไทยนะคะ
ค่ะ
ที่สนามหลวง สอง ยังไงก็มาแวะเวียนที่สนามหลวง สอง ด้วย
ค่ะ
สินค้ามากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าไม้มงคลต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านตุ่มไม้ไทยนะคะ มีดอกไม้ต้นไม้สดๆให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อมากมายเลยแหละค่ะ รับรองว่าสุดยอดเลยล่ะค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะหาต้นไม้สวยๆนะครับมาตกแต่งหรือว่าประดับไว้ที่บ้านนะครับก็ลองแวะเวียนเข้ามาที่ร้าน ตุ่มไม้ไทยได้ครับร้านนี้มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับให้เลือกกันมากมายครับพร้อมทั้งยังมีนะครับการให้คำปรึกษาแก่มือใหม่หัดปลูกอีกด้วยแหละครับแหมเรียกว่าบริการเสร็จสรรพเลยนะครับรวมไปถึงการดูแลรักษาต้นไม้ให้สวยงามและการเลือกพันไม้ที่เข้ากับสถานที่ปลูกอีกด้วยแหละครับยังไงก็ลองแวะเวียนเข้าไปเลือกชมต้นไม้ต่างๆที่ร้านแห่งนี้กันได้นะครับตามเบอร์ติดต่อที่ให้ไว้นี่แหละครับ ภายในตลาดธนบุรีหรือว่าสนามหลวงสองแห่งนี้นะครับยังมีลูกค้าที่เข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้ามากมายครับส่วนช่วงเวลาที่คึกคักนะหรือว่าเยอะที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นช่วงสายๆหน่อยครับจนถึงช่วงเย็นเลยแหละครับซึ่งในวันเสาร์และอาทิตย์นะฮะจะเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนนั้นเยอะที่สุดแหละครับและไม่เพียงเท่านั้นนะครับอย่างที่เป็นที่ทราบกันแล้วนะฮะว่าตลาดธนบุรีหรือว่าสนามหลวงสองนั้นนะครับมีสินค้ามากมายที่รวมไว้ในที่เดียวครับลูกค้าที่เข้ามาที่นี่นอกจากจะได้ต้นไม้กลับไปปลูกที่บ้านแล้วนะครับยังมีโซนที่จำหน่ายพันธุ์ปลาต่างๆอีกด้วยแหละครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับและช่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมขอพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมพันไม้ต่างๆนะครับภายในตลาดสนามหลวงกันต่อครับ